สวัสดีครับ ช่อง Akaram สิบห้า นะครับ วันนี้ก็จะมา unboxing นะครับ กบชุดสุดท้ายนะครับ มาถึงแล้ว มาดูกันครับว่ามีกี่ตัวแล้วก็สีอะไรบ้างนะครับ ที่เห็นกล่องใหญ่แบบนี้เนี่ยไม่ใช่ กบนะฮะเดี๋ยวตกใจว่าทำไมกล่องมันใหญ่จังตัวใหญ่หรือเปล่าเดี๋ยวให้ดูว่าตัวเป็นยังไงนะครับ ที่ใหญ่เพราะว่า มันมีกล่องเลี้ยงกบมาด้วยนะครับหนึ่งกล่อง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ คิดว่ามันจะกล่องใหญ่กว่านี้นะครับ กล่องมันก็เล็ก เล็กเหมือนกันแต่ว่าน่าจะใช้ไปได้สักประมาณ กบ เจ็ดแปดเดือนนี่ก็น่าจะได้อยู่นะ มา unboxing กันเถอะ เปิดมาแล้วมีอะไรบ้าง กระดาษนะครับลอง นี่ครับกล่องไซส์นี้ อืม ตอนแรกคิดว่ามันจะไซส์เท่าเท่าเจ้าพวกนี้นะ แต่ว่ามันมัน เป็นไซส์เล็กลงมานะครับ แต่ก็ โอเคแหละ เมื่อเทียบกับไหนมีอะไรอีกไหมดิ ไม่มีแล้วนะเผื่อมีอะไรแอบอยู่ แล้วก็มีกล่องเล็กอยู่ข้างในด้วยนะฮะ นี่ นี่แหละครับที่เราจะมาลุ้นกันคือเจ้ากล่องเล็ก ข้างในนะฮะ โอ้กล่อง คือผมชอบซื้อแบบใช้ครั้งเดียวแล้วใช้นานๆนะฮะ แต่ว่า นึกว่ามันจะใหญ่คือ ลองวัดขนาดดูแล้วมันก็ใกล้ๆเคียงกันไงแต่พอมาส่งจริงแล้วเออมันเล็กกว่าด้วยแสดงว่าผมอาจจะวัดผิดเข้าใจผิดนะฮะ ไม่เป็นไร เพราะถ้า คือซื้อกบเขาก็เลยสั่งกล่องเขามาเลยทีเดียวนะจะได้มาถึงพร้อมกัน ไม่งั้นเดี๋ยวกบมาถึงแล้วกล่องไม่มาอีกเนี่ยถ้าเราสั่ง กล่องร้านอื่นจาก Lazada อะไรเงี้ย มันมาช้าอะไรเงี้ย กบก็ไม่มีที่อยู่อีก ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันโตแล้วค่อยว่ากัน แกะยากจัง มือเดียวก็ไงฮะลำบากโอเคมาดูครับข้างในมีอะไรบ้าง ช่วย นี่ คือกบชุดสุดท้ายนั่นนะครับที่ผมจะเลี้ยงนะฮะแค่นี้พอแล้วนะครับ ไม่ไม่มากกว่านี้นะกล่องแรกเป็นอะไรเอ่ยมาดูกันสิแวบ เขาส่งมาเมื่อวานนะครับจาก แถวฝั่ง ฝั่งอะไรนะฝั่ง อะไรบนแม่ชนนีอ่าผมก็พูดไม่ถูก ฝั่งธนเออใช่ไหมมาแล้วมาแล้ว มือเดียวก็จะลำบากนะครับท่านผู้ชมโทษทีนะครับ ลำบากเลย มาแล้วมาแล้ว กล่องมีความชื้นนะครับ โอเค นี่ไง โอ้กล่องกล่องเล็กนี่น่าเก็บไว้ใช้มาก E E เก้า นะครับคือเป็นรหัสโค้ดของมัน เจ้าตัวนี้ นี่มีผมตั้งชื่อให้แล้วผมเห็นใน Facebook เอ้ยผมเห็นนั่นเออใน Facebook แบบภาพที่เขาส่งมาให้ ตัวนี้ชื่อว่า Zorro นะครับเพราะว่ามัน ที่ตามันสังเกตดูที่ตามันจะมีเหมือนกับมันใส่หน้ากากอยู่เลยผมตั้ง Zorro มันมาจากเรื่อง The Mask of Zorro นะครับนี่นี่ตัวเล็กมากนะ เป็นกบคือผมอยากได้กบตัวเล็กๆนะครับ มาเลี้ยง เพื่อที่จะเห็นพัฒนาการนะครับอย่างเต็มที่แต่จะซื้อลูกออสมาเลี้ยงก็คงจะไม่ไหวเพราะว่า ต้องซื้ออาหารลูกออสอีกแล้วเดี๋ยวพอมันโตแล้วก็ไม่ได้ใช้อีกอะไรเงี้ย แล้วก็ ผมว่า ผมน่าจะเลี้ยงไม่รอดอะไรเงี้ยก็เลยเอากบตัวเล็ก มาก่อนอันนี้ก็มีอายุประมาณอันนี้เขาขึ้นบกวันที่หกนะหก วันนี้วันที่สิบเจ็ดโอ้ก็เพิ่งขึ้นบกมาได้แค่สิบเอ็ดวันเองนะก็ถือว่า น่าจะ กินอาหารมาแล้วสัก สองสามมื้อมัน รู้จักการกินอาหารมาแล้วนะฮะ โอเค แต่ไซส์เล็กแบบนี้ก็ไม่ค่อยกล้าจับนะกลัวมันตายโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาให้มันอยู่ที่บ้านแล้วเดี๋ยวผมค่อยมา อัปเดตให้ดูอีกทีนะเดี๋ยวดูตัวต่อไปก่อน ตัวอีกตัวหนึ่ง อุ้ย ตัวนี้โดนซุกอยู่ตรงนี้ นะครับ อืมทำไมมีกลิ่นกลิ่นไม่ค่อยจะดีเลย อุ้ยทำไมมันแดงๆอ่ะ ขามันแดงๆมันเป็นโรคหรือเปล่าเนี่ย ตัวมันแดงๆนะ ไม่ใช่บวมน้ำล่ะ อืม น่ากลัวมากเลยทำไมมันแดงๆอ่ะ หวังว่าคงไม่เป็นไรนะ หรือว่ามันฉี่อ่ะตัวนี้ตัวนี้ผมตั้งชื่อว่า Butterfly เพราะว่าที่หลังมันเดี๋ยวจะให้ดูทีหลังแล้วกันเพราะว่าหลังมันคล้ายปีกผีเสื้อนะครับ โอเคตัวสุดท้ายนะครับอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้มากล่องเดียว เนี่ยมันเปียกน้ำอันนี้ ไม่รู้น้ำน้ำฉี่มันออกมาหรือว่า แต่มัน เนี่ยถามแดงๆนะไม่รู้เป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวตอนผมเปลี่ยนน้ำผมต้อง ต้องแยกนะครับแยกแยกไว้ หรือไม่ก็เปลี่ยนตัวสุดท้ายเลยนะครับไม่ให้ เดี๋ยวมันจะเกิดการปนเปื้อนติดเชื้อนะฮะ แล้วทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำก็ต้องแยกแยกภาชนะให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ ไม่ใช้รวมกันนะครับว่ายน้ำอย่างนี้ก็ต้องแยกกันเลยไม่ ไม่เอา อุ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้เขาแถมให้ผมเหรอ ผมผมสั่งตัวสีเขียวนี้ไปนะครับ แล้วผมงงเลยเปิดมาทำไมมันมีสองสองตัว เขาแถมให้ผม อ้าวซวยแล้ว กล่องไม่พอนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาแถมมาเราต้องดีใจสิ อ่าใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเรา นี่ตัวนี้ตัวนี้แอบอยู่นะครับโอ้ดีใจมากเลยเขาแถมมาให้ด้วยเป็นสีเหลืองนะฮะ โอ้นี่ไงสีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง อี สี่ ตัวเล็ก อ๋อเป็นตัวเล็กๆนะ อี สี่ โอ้ตัวนี้ได้มาแบบไม่คาดคิดเลยฮะ ไม่ได้มาแบบไม่ทันตั้งตัวไม่รู้จะให้ชื่ออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ต้องหาที่อยู่ให้มันก่อนโอ้ไม่มีที่อยู่ไม่ดี โอ้เป็นเรื่องที่แบบว่าเซอร์ไพรส์มากนะผมว่าสั่งตัวนี้ไปเป็นทานพ่อแม่พันธุ์เขาเป็น Translucent นะฮะ Translucent ก็คือเป็นกบที่มีความโปร่ง โปร่งใส คือกบปกติแล้วท้องมันเป็นสีขาวนะครับ แต่กบพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นกบที่แบบคล้ายๆกับการกลายพันธุ์อะไรเงี้ย ท้องมันจะเป็นลักษณะสีใสๆมองมองเห็นอวัยวะภายในนะครับบางตัวมันก็จะเป็นแบบใสทั้งตัวเลยก็มีนะอันนี้ก็จะหายากมากแล้วก็ แพงมากเลยนะครับซึ่ง มันแพงแล้วหายากแล้วคนก็อยากได้กัน ก็ดีครับเพราะผมไม่อยากได้เลยเพราะว่าผมไม่ไม่ชอบแบบนั้นผมชอบเป็นสีธรรมดาธรรมดามากกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดอีกทีนะว่าตัวไหนเป็นยังไงเดี๋ยวต้องหาบ้าน วันนี้โอ้เกิดเรื่องเซอร์ไพรส์เลยตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหา ต้องเจาะรูต้องอะไรให้มันนะเนี่ยต้องหาบ้านให้มันอยู่ฉุกเฉินเลยเนี่ย งานเข้าแล้วแต่ก็ดีขอบคุณมากครับ ผมซื้อมาจากร้าน กบ Horned Frog ตลิ่งชันนะครับบอกได้เลยตรงนี้ครับว่าของเขาดีมีมาตรฐานนะครับ แล้วก็ ส่งมา เร็วนะครับ แล้วก็แพ็คมาอย่างดีครับผมเชียร์เขาเลยเนี่ยแพ็คมาอย่างดีมากเลย นะครับ มี sphagnum moss มาให้ทุกกล่องทุกตัวนะฮะ อืม ไปอุดหนุนก็ได้นะครับร้านนี้ดีมากเลย ที่สำคัญคือแถมให้ผมด้วยนะตัวเนี้ยน่าจะเป็น น่าจะเป็นข้อ ข้อปิกาจูนะที่ผมเห็นใน Facebook เขาอะ เดี๋ยวผมไปดูรูปอีกทีหนึ่ง ขอบคุณนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมา อัปเดตกันนะครับ